เห็นอีกนะนี่
ยังเห็นเห็นตัวไหนครับ
แต่เห็นตัวล่าง
โอ้
เห็นตัวล่างเออ
เห็นตัวล่าง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ตัวล่าง เห็นตัว
เห็นตัวล่างเหมือนเดิมเออ
ตัวล่างอะไรครับ
สองห้า
ทรงห้านั่น
โอ้เห็นตัวล่าง
เออ ทรงห้าเล่นเล่นเลขเล่นเลขแบบมันเบาๆมันไม่หนัก
ยังเห็นอยู่บน ยังเห็นอยู่ ครับ
กลับมามาซื้อเลขสามหนึ่งตัวเดียวหกสิบบาทถึกเป๊ะ
อืมปริศนาปู่เนาะค่ะ
อืม เออปริศนาเขาไม่บอกตรงๆนะ
ค่ะ
นี่ระวังขึ้นเด้อ
แล้ว
ตัวนี้นะอย่าลืมหกนะ
ครับ แล้วเลขที่มองตามดอกไม้มันกินได้ได้ยังไงครับที่มอง
อืม โอ้ ที่ผมทำเมื่อตะกี้นี้เอาไอ้นี่แบบนี้นะดอกไม้นี่เอาไอ้เขาหยิบมาสามเนี่ยผมเอามา
ครับผม
มาบังแบบนี้นะ
ครับ
แบบนี้ มันจะออกเลขในตาผมเลยนะ
มันเลขลอยเลย
เออเลขมันไม่ลอยมันนิ่งอยู่เลยเลยถ้าถ้าถ้ามันลอย
มองเห็นเลย
ไม่นิ่งมันมันจะไม่ได้เออ
ไม่ใช่ อืม
ทีนี้ แบบนี้มันจะออกในตาผมแต่ละเลขเหมือนคนอื่นเขาทำเขาเอาน้ำเอาเทียนอะไร มาใส่ตรงนี้เขาดูใน
เทียน
ไอ้ขันใดอะไรเห็นแต่ผมนี่เอามือสัมผัสแบบนี้มันจะออก มาในสายตาผมนี่เหมือนเดิม
เป็นเป็นตัวเลขเลย
ตัวเลขนี่นี่ยังยังเห็นอีกนะนี่
ยังเห็นเห็นตัวไหนครับ
ก็เห็นตัวล่าง
โอ้
เห็นตัวล่างเออ
เห็นตัวล่าง
ตัวล่าง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เห็นตัว
เห็นตัวล่างเหมือนเดิมเออ
ตัวล่างอะไรครับ
สองห้า
ทรงห้านั่น
โอ้เห็นตัวล่าง
เออ ทรงห้า
ยังเห็นอยู่บน
ยังเห็นอยู่นี่ยกนี่เห็นอีก
อืม
เมื่อตะกี้นี้ผมมาที่แรกยังไม่ได้ถวายตัวนี้เนี่ยผมมา มาไหว้ตัวนี้ผมจะยกมือสาธุ มันเห็นตัวนี้ก่อนเลยนี่
โอ้ขนลุกเลย
เหมือนเหมือนกันเป๊ะเลยเออ
ยกพนมไปให้
ชี้ใกล้ๆก็ได้ครับ
เหมือนกันเป๊ะเออ
อาจารย์ ให้อาจารย์
อาจารย์ชี้ให้ดูหน่อยครับเห็นตัวไหนครับ
ชี้ให้ดู
อ๋อนี่ตัวนี้แหละเออ
อืม
นี่เห็นตัวนี้ทีแรกนะ
ครับ
พอดีทำพิธีแล้วได้มาเห็นล่างตัวนี้ด้วย
อืม
อืม นี่เห็นตัวนี้ก่อนแต่ว่าผิดถูกเลยอย่าเพิ่งว่าผมนะ
พอ
จ้ะ
อาจจะผิดหรืออาจจะถูกผมก็ไม่แน่ใจ
พอเห็นอย่างนี้จริง
เป็นแนวทางเนาะ
เออที่จริงนี่เลขผมมันเคยขึ้นแต้มหนึ่งอีกนะ นี่ตัวนี้มันเคยขึ้นนี่
แปดห้า
นี่มันเคยขึ้น
แปดห้าแปดหกสองห้าสองหกอย่างเงี้ยบอก
เออ เออ สมมุติว่ามันจะออกก็ มันจะออกสองแปดหกหรือก็สองหกอย่างนี้นะเออแต่ว่าเมื่อไอ้เลขที่ออกที่แล้วมันออกอะไรนะ หกสองใช่ไหม
ๆ ครับ
ก็ไม่แน่นะตัวนี้นะ เออมันสูสีกันมันเลขมันก็ชอบออกอย่างนี้แหละ
จ้ะ
อาจารย์สายนะครับ
เออ อ่าแค่นี้แหละ
ครับ
แต่ทีนี้
ก็
ต้องพูดให้หมดก่อนนะ
ครับผม
วันนั้นนะผมไป บ้านอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน โอ้บ้านบกบ้านบกบกบกละลมนะ
มันจะบก
อืม บ้าน
เออบ้านจะบกเออนั่นแหละ เขากำลังอาบน้ำอยู่ในบ่อเล็กๆในบ่อขนาดนี้แหละเขา
หลวงปู่
เออหลวงปู่สวงเขาตักน้ำอาบเจ้าของเขานะ
จ้ะ
ตักอาบตักอาบแล้วเขาเรียกผมมามานี่ก่อนมานี่ก่อน ภาษาเขมรนะมอเนสั้นมอเนสั้นเขาว่า
สั้นอืม
พอดีไอ้ผมไปนั่งผมก็กลัวหลวงพ่อจะตีนะ
ครับ
เออกลัวหลวงพ่อมีเชือก ใหญ่ๆเขาม้วนพับกันนะผมว่าจะตีหรือมั้งอ่ะไม่ตีหรอกมามา เออพอดีไอ้ ให้นั่งให้นั่งก็เอาขันเนี่ยขันมันเล็กกว่านี้นะ
จ้ะ
เอาตอนละบาทยึงนะ
จ้ะ
ครับ
เออเล็กกว่านี้ ตักน้ำ รดหัวให้ผมตัก
อาบให้
รดหัวเอออาบให้ ทีนี้เออ ตักไปตักมาตักจนหมดน้ำก็ออกนะน้ำช่วงนี้แหละเดือนนี้แหละเดือนน้ำฝนแบบนี้แหละ
จ้ะ
หน้าฝน ตักจนมันบกบกก็ยังไหลจุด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 
บอก
ทีนี้ก็ มันบกแล้วเขาก็ยื่นขึ้นหลวงพ่อยื่นขึ้น ยื่นขึ้นก็ ก็เอาไอ้ ฝา ฝาอะไรนะ
ฝาจึง
เออบาดจึงกับเออฝ่าเท้าเอามาเหยียบเหยียบหัว
ฝ่าเท้าฝ่าเท้า เฉพาะอาจารย์
เออเอาฝ่าเท้าเหยียบหัวผม
อ๋อ
เหยียบหัวผมแล้วก็เหยียบบ่าเหยียบตรงนี้เหยียบกระแทกกระแทกสามครั้ง
จ้ะ
เขาก็บอกว่าเออให้แค่นี้แหละ เออไปทำอะไรก็ทำได้อยู่ผมก็มาอยู่หลาย ปีนะสามปีนะ
อืม
เอออยู่สามปีมันรู้สึกว่ามันผิดปกติ
อืม
ในจิตใจผมนะ เอออยากทายใครอยากบอกเลขใคร ผมก็บอก
อืม
ถูกบ้างผิดบ้าง เออไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละสุวรรณก็ยังบอกเขาอยู่
จ้ะ
แต่
เออ
ทำพิธีอันนี้ไม่ค่อยได้ทำเพิ่งทำอะครับเนี่ย
เออนี่ทำพิธีแบบนี้ไม่เคยทำ แต่ดอกไม้คู่หนึ่งนี่เคยทำเรื่อยอยู่
อืม
แต่ว่าเป็นดอกสีขาว กับเงินบาทหนึ่ง
ครับต้นฉบับก็ต้อง
แต่ต้นต้นฉบับนี่อันนี้เป็นครั้งแรกนะนี่
อันนี้คือของแท้เลยแบบนี้ต้องทำ
ค่ะ
ของแท้นี่ของแท้ระเบียบ
ของระเบียบของแท้
ระเบียบเขาบอกมาเองนะแต่เขาไม่ได้บอกแต่จิตใจมันบอก
อ๋อ
อืม
เพราะว่าหลวงพ่อว่าเอาไปใช้รู้จักใช้ไหม เขาเหยียบกระทืบ อันนี้หัวแล้วก็บา
อืม
อย่าเบาๆนะ
เออเหยียบเบาๆสามครั้ง
คือให้ให้ของดีแล้วให้ของดีแล้ว
เขาให้แบบ แบบแบบจะแบ่งให้คนอื่นเนี่ยไม่ได้เลย
ครับ
อยู่ในตัวผมหมด
อืม จ้ะ
เวลาผมอยากถ่ายผมว่าใครเดินผ่านผมอย่างนี้นะถ้าใครจะมีเคราะห์หรือจะตายหรือจะเป็นเคราะห์อะไรนี่
ถ่าย
มันจะรู้จักเออมันจะรู้จักในมันสัมผัสในตัวผมได้นะผมก็บอกเขา
ค่ะ
บอกว่าเออวันนี้หรือ ปีหน้าปีหรือวันนี้หรือปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นเคราะห์ร้ายหรือยังไงเนี่ยอันนี้ มันก็ไม่เคยพลาด ถูกต้องหมดเลย
ค่ะ
เออก็แค่นี้ละ
ครับ
ไม่มีอะไรมากเยอะกว่านี้หรอกแค่นี้ผมพูดตามตรงนะเนี่ย
ครับ ครับ ครับงวดนี้ก็
จ้ะ
งวดหน้าตามอีกเนาะอาจารย์จะทำให้เรื่อยๆเนาะเดิมบอก
แต่ทำเรื่อยๆอยู่แต่ถ้าไม่ถ้าไม่ถูกเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยผมก็อยากอายเหมือนกันนะนี่ เออ
ต้องถูกสิลูกศิษย์
เพราะอาศัยหลวงพ่ออย่างเดียวถ้าหลวงพ่อให้มาถูกต้องมันก็เออดีแล้วได้บุญ
จ้ะ
แล้วตัวเลขทุกครั้งที่มองเห็นนี่เป็นสีอะไรคะ
เมื่อกี้เห็นเป็นสีอะไรคะ
อ๋อ สี แต่ผมเคยเคยเห็นเนี่ย ไอ้ไอ้เรื่องสีไม่มันมันไม่เกี่ยวกัน
อืม
เมื่อเมื่อวานเนี่ยผมก็ เห็นเห็นเลขสองศูนย์ผมขอหุ้นเขา
ขอหุ้นก็ได้
แต่ว่าเลขเออผมว่าหลวงพ่อวันนี้ผมไปฮอตเอาดอกไม้สีขาวอย่างนี้แหละ เมื่อวานนะตอนเย็นใช่ไหม
ค่ะ
มันออกหนึ่ง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ผมว่าหลวงพ่อว่าไอ้ตอนเย็นมันจะออกอะไรเนาะก็เอาดอกไม้นี่คู่หนึ่งไปสาธุ
อ๋อ
สาธุก็หลับตาดูมันเห็นสองศูนย์
โอ
เห็
้
อ๋อ
นตัวเดียวเลยผมก็อ้าวลองซื้อจะห้าบาทดู
อันนี้เลขหุ้น
มันก็ถูกโป๊ะไม่ได้กลับเลย
อืม
เลขหุ้น
หุ้น
เลขหุ้นเออ
สองศูนย์
อืม
เมื่อเช้านี้ผมเห็นหกนี่มันออกหกเก้าเก้าหกนะ
ไม่เยอะ ค่ะ
เห็นหกตัวเดียว
อันนี้รัฐบาลไทยเนาะทุกคนเนาะ
เออ
อันนี้
รัฐบาล
อันนี้รัฐบาลนี่เลขรัฐบาลนี่ตัวนี้
รัฐบาลไทย ค่ะ
หนึ่งตุลาคม
อืม
หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หกเจ็ด
นั่นแหละวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยลองดูถ้าผิดขออภัยนะ
จ้ะเป็น
เป็นครั้งแรกนะครับ
ถ้าถ้าเขาให้นี่ครั้งแรกเนี่ยเห็ดวิธีใหญ่ๆขนาดนี้นี่
แนวทาง จ้ะ
ครับเอฟซีพิมพ์
ไม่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 เคยทำเห็ดเออไม่ไม่เคยทำเลย พิธี
พิธีนี้มีอะไรบ้างอาจารย์ลองเอาดูจะมีดอกไม้มี
แบบนี้ เอ่อดอกไม้ขันห้าขันแปดแล้วก็
ขันห้าขันแปด แล้วกลวยกลวย
กับกลวยกลวย
เอ่อ กล้วยเออนั่นแหละห้า
กลวยแปดคู่
แล้ว
ขันแปด
เป็นคู่
ก็เงินเท่าไหร่คะที่
เงินยี่สิบห้าบาทกับเทียนคู่หนึ่ง
ข้าว
กับธูป
ข้าวหนึ่งผืน
ธูปเก้าดอกโน่นเสียบอยู่ทางโน่นเออ
จ้ะ
เงินกับบาทหนึ่งด้วยเออ
ปกตินี่รัฐบาลไทยของอาจารย์นี่เข้าเข้าดีไหมครับ
เข้าเคยเข้าอยู่ถ้าถ้าเขาแต่งให้แบบนี้นะ
ครับ
อืม
นอกจากเขามาถามเฉยๆนี่มันผิดพลาด
ครับ
อ๋อ
ถ้าแต่งให้ดีๆนี่
ถ้าแต่งให้แบบนี้เลขจะเข้า
แต่จะเอางวดต่องวดไม่ได้นานๆจึงได้
เข้า
จ้ะ
อืม
เอาสมมติเอางวดนี้เอางวดหน้าเอาอีกไม่ได้ เขาไม่ให้เออ
อืม
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นผ่านไปงวดสองงวดจึงหามามาหาอีก
ต้องกี่งวด ไม่รอบหนึ่งอ๋อ
อ่ามากับมาที่นี่แหละ
จ้ะ
อันนี้งวดแรกเนาะ
นี่งวดแรกเดี๋ยวผมให้งวดแรกตัวนี้
งวดงวดแรก งวดแรกและพิธีแรก
พิธีแรก
วิธีแรกด้วย
ปกติเขาจะบอก
เออ
บอก
ปากเปล่าเห็นแกบอกเลย
อ๋อไม่ได้
อืม
ถ้าถ้าถ้าผม
บอกเลย
แปด
ถ้าลุงลุงปู่สวงมาเข้าอยู่ในสิ่งใน ไอ้จิตใจผมนะมันเป็น หน้าหน้าอกมันจะสะทกสะเทือนมันจะกึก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 นี่เมื่อเมื่อเมื่อตอนตอนผมมากราบตัวนี้
อ๋อ จะขนลุกเนาะแค่สัน
อ่ามันมันมันเข้ามากึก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 ในในอก
รู้สึกว่ากึกกึกกึก
รู้สึกหนักหนักเออมันเข้ามาจริงๆเออหายใจออกอยู่แต่ว่ามันหนักผิด
รู้สึกหนักหนักหายใจออกไหมคะ มันหนัก
ผิดปกติ
อืม
ถ้าอยู่ธรรมดามันจะเบาอันนี้มันหนัก
แบบหาย
หนักกึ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 ก
หายใจนี่แบบยังไงล่ะแบบ ตั้งนะ
เออตั้งมันฝืด
ดอกเป็นเงาแม่
จ้ะ
เออ
คัดนะ
จ้ะติดขัด
เออ
มันแน่นแน่น
เนาะอืมแน่น
เออหายใจมันฝืดฝืดเออ
มันแน่นนะเนาะ
มันแน่นแน่น
นั่นแหละ นี่เข้ามาจริงๆนะเมื่อเมื่อตะกี้นี้นะ
ครับอ่ะอาจารย์ยกตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่า
อีกโชย เอฟ ซี ได้ยินครั้งก่อนจบครับ
ต้องมีขึ้นมีลงไหมคะตัวเลข
เลขนี่ถ้าถ้าขึ้นขึ้นตัวนี้ ตัวเดียวขึ้นเป็นหก
พยายามขึ้นตัวหลังเนาะ
เออ
ขึ้นให้จากห้าก็เป็นหกแล้ว
เออแล้วตัวนี้ก็ แต่ต้อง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 รู้จักซื้อละเลขผมมันเคยขึ้นแต่มันมันมีขึ้นมาตรงเป๊ะเลยนะ เอออาจจะขึ้นหรือจะอาจจะลงข้างหน้าหรือข้างหลังนี่แต่ตัวกลางเนี่ยไม่เคยพลาด
อืม
ครับ
ตัวกลางอยู่ยังไงอย่างนั้นแหละ
จ้ะ
อืม
อืม แต่ว่าผมวันเอ่องวดนี้เนี่ยผม ไอ้
มั่นใจ
ถ้าถ้าวิ่งตัวเดียวนะ
จ้ะ
เลขห้าล้านเปอร์เซ็นต์
เลขห้าล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
เลขห้าตัวเดียว
เขียนวงกลมให้หน่อยกับห้าล้านเปอร์เซ็นต์จะได้
อ่า
เอฟ ซี ตัวห้า
ไหนไหนไหนนะปากอ๋อนี่
อืมห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
วันที่เขียนวันที่ด้วยนะคะนะ
เอาเอากระดาษไหน
กลมๆห้าใหญ่ๆเลยนะ
ห้าใหญ่
เฮ้ยวิ่งวอสรีเนาะ
วอแหวนสระอี
จ้า ว่าไว้
เอององูเลย
ไม่เอก งองู จ้าวิ่งห้า
อาจารย์สายนะครับ
วงกลมเลยค่ะ
เอา
เอา
วิ่งตัวเดียว
ชูนะครับ
ซื้อซื้อ
โอ้
คือชูเอฟ
โอ้
ซี นะครับ
โชว์ให้ดูอีกนิดนึง
นะครับอ่าจะได้ครั้งอ่ะ
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เอฟ ซี
ห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะวิ่ง
ห้า
หันมาทางนี้ด้วยครับ
หันมาทางนี้ด้วย
ครับโอเคครับโอ้ห้าล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ทุกคนแคปแคปนะครับอ่ะ
ครับครับครับ
งวดแรกนะครับ
หนึ่งตุลาคม
หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
โอเค ใครแชร์
อืม
ก็เป็นแนวทาง
คลิปนี้ขอให้โชคดี
อ่าเสร็จพิธีเลยนะ
ใครแชร์คอยรวยคุณท่านนะใครแชร์คอย
จ้ะ
เออ
เรียกว่าเป็นพิธีที่ครบนะครบ
รวยนะครับ ครบ
เออ
ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
จัดเต็มเลยนะครับ
จัดเต็มเลยครับนี่เพิ่งเห็นนะครับ
อ่ะแล้วก็เป็นงวดแรกเนาะ
ครับครับครับเอาลงเนาะ
แอดก็เพิ่งเห็นนะครับงวดแรก ครับโอเคครับอาจารย์
อ่า
สุดท้ายนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ
จ้าขอบคุณอาจารย์มาก
ครับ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 
ครับ เอฟ ซี เป็นเลขเดียว
อาจารย์ให้พรหน่อยให้พร เอฟ ซี หน่อย
ให้พรให้พรให้พรให้
อวยพร
เออ
พรลูกเพจ
เอออ่าถ้าผมนี่ครับ
ให้พรหน่อย
ขอให้อยู่ดีมีสุขมีมีร่ำมีรวยซื้อเลขให้ถูก อย่าอย่าเพิ่งมีอุปสรรคอะไรมาเกี่ยวข้องนะไปไหนมาไหนขอให้ร่ำให้รวย ขับรถขับเรือให้ปลอดภัยอย่ามีอุปสรรคตามทางนะ แต่ตลอดภัยถึงบ้านแล้วก็ซื้อเลขให้ถูกด้วยลูกหลานลูกลูกเมียก็อย่าผิดกัน อายุด้วยกันผิดกันก็อดทนเอาเด้ออ่า
สาธุสาธุ
แค่นี้แหละเอาไปดีครับ